อ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ สำหรับเกม Solo Leveling นะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมจะ ลงและนำเสนอนะฮะ เนื่องจากว่า นะครับเกมนี้หลังจากอัปเดตมาเนี่ย ผมมีความท้อแท้ในการเล่นนะครับ ส่วนหนึ่งก็ผมเป็นผู้เล่นสายฟรีนะฮะคือยังไม่เคยเติมเงิน นะฮะยังไม่เคยเติมเงินเลยนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าลำบาก เหนื่อยนะครับ เล่นยาก บอสบักตัวละครไม่พร้อม ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เล่นมาอยู่แล้วก็คือ ผมปั้นตัวละครตามด่านที่มัน เป็นของมันอยู่แล้วเนาะก่อนอัปเดตอะ แล้วมาคราวนี้ครับมันเปลี่ยนบอสใหม่เปลี่ยน ธาตุใหม่อะไรเงี้ย ตัวที่ผมปั้นๆมาเพื่อเล่น ในดันบอส ในเวอร์ชั่นเก่านะครับ ก่อนอัปเดตอ่ะ ก็ก็พอเล่นไปได้นะครับ พอเปลี่ยนใหม่แค่นั้นแหละปุ๊บเป็นธาตุที่ผม ก็ แบบต่ำเตี้ยเลียดินอยู่นะครับ พลังไม่พอ ครับพลังไม่พออาวุธไม่พอ ตัวละครไม่ ไม่ค่อยจะสนับสนุนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเนาะอย่างว่านะครับผู้เล่นสายฟรีมันจะ เป็นคนที่มักจะเล่น ตัวละครเดิมๆตั้งแต่เริ่มต้นเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันค่อนข้างจะ ลำบากครับ มีความรู้สึกว่าลำบากมากอัปเดตมาคราวนี้นะครับ ตัวหลักของผมที่เล่นๆอยู่ข้างบนเนี่ยฮะดาวเยอะๆนี่แหละ แล้วพอช่วงหลังๆมาเลเวลแปดสิบ แปดสิบห้า เออมันมีดันธาตุ ที่ต้องเน้นเป็นพวกแสงพวกมืดอะไรอย่างนี้เนาะ ผมก็พยายามปั้นขึ้นมา อ่าธาตุลมอย่างเงี้ยครับ ปั้นขึ้นมาเล่น แล้วพออัปเดตใหม่ผมมีความรู้สึกว่ามัน มันบอกไม่ถูกครับ มันเกิดความท้อแท้แล้วเบื่อขี้เกียจเล่นนะครับ มีความขี้เกียจเล่นเป็นอย่างสูงนะครับ อย่างว่าผู้เล่นสายฟรีครับมันไม่ได้เติมมันมันมันจะปั้นตัวละครโคตรยากหน่อย นะครับ ก็จาก ตัวละครจินู ครับมาดูอาวุธจินูดีกว่า อาวุธที่เป็นอ่าอีเวนต์นะครับส่วนใหญ่ ผมจะย่อยทิ้งไปนะครับ ย่อยทิ้งไปเอาเอาไปทำอาวุธในส่วนของ อาวุธส่วนอื่นนะครับมันก็เลยไม่มีนะ อ่าพวก อะไรนะ ที่เป็นบาร์บีคิวแล้วก็ เป็นรูปปลานะครับปลาแล้วเป็น surfboard ตัวนั้นนะผมย่อยทิ้งครับ เพื่อจะมาอัปเกรดของพวกนี้นะครับ ไอดีสายฟรีมันได้มันมาแค่นี้ครับมันได้แค่นี้ เหนื่อยหน่อยครับ ก็เลยจะมาบอกว่าอ่าแล้วล่าสุดนะครับล่าสุดเนี่ย ผมเนี่ย เก็บ เก็บบัตรไปกดตู้นะครับเก็บบัตรไปกดตู้ นะฮะ จังหวะพอดีผมอยากได้ฮาร์เปอร์นะครับ อยากได้มากๆครับ กดบัตร มาเรื่อยๆมันมาออกอยู่ที่ อ่าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบครั้งครับ ถือว่าเยอะพอสมควร พอเจ็ดสิบครั้งปุ๊บ รู้ไหมครับว่าผมได้อะไร นี่ครับ ผมได้ไอ้นี่มา ทำให้ทำให้ผมนี่คือท้อท้อไปกว่าเดิมนะครับเพราะตัวนี้ผมไม่ได้ปั้นนะครับตัวนี้ผมเอาไปแค่ ไปทำลายเกราะปั้นพอให้มันได้ทำลายเกราะเฉยๆครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ปั้น นะครับ แล้วมาได้ตัวนี้แบบโอ้โหแบบคือผมอยากได้ฮาร์เปอร์ครับ ผมอยากได้ฮาร์เปอร์ธาตุมืดเพื่อมา มาใช้กับสองตัวที่มีอยู่เนี่ยครับ แล้วมันไม่ได้ คือท้อไปกันใหญ่เลย ก็เลยตัดสินใจว่าคลิปนี้ผมน่าจะ ไม่เล่นละขอเลิกเล่นดีกว่าครับ อ๋อมีใครสนใจไหมครับห้าร้อยบาท <laughs> มีใครสนใจคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ไม่ไหวครับเล่นไม่ไหวเอาไปปั้นต่อครับปั้นต่อได้เผื่อใครแบบขี้เกียจไปเริ่มต้น แล้วก็เติมเติมอยากปั้นตัวไหนก็เติมครับแต่ตัว แต่บางตัวก็อาจจะ อย่างตัวนี้ครับตัวที่เขาชอบปั้นกันผมก็ไม่มี ผมไม่มีโอกาสได้ปั้นนะครับมันอย่างว่าสายฟรีครับต้องไม่ว่ากันอย่าว่ากันนะครับ สายฟรี มันทำยากครับ มันมีแค่นี้ นะครับผมก็ได้เกมอื่นเรื่อยๆละ ได้เกม อะไร Dark Antenna กันก็ไม่รู้เอออันนั้นก็สนุกดีครับภาพสวยดี เกมแนวตั้งสลับกับแนวนอนครับแปลกดีและเกมมันลื่นด้วยครับก็โอเค เกมมันลื่นดี ไม่กระตุกเหมือนเกมนี้นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมแต่ใครสนใจก็ผมขอห้าร้อยบาทแล้วกันถือว่าเป็นค่าเล่นค่าเลเวลให้แล้วกันนะครับ ค่าเลเวลให้แล้วกันแต่ของเขิงอะไรคงมีไม่เยอะหรอกครับ ของไม่มีมีอะไรไม่เยอะหรอก ครับ เผื่อใครอยากจะเออ ขี้เกียจไปเริ่มใหม่นะครับก็มา เผื่อใครอยากได้แต่ต่ำกว่าห้าร้อยก็ ผมก็คง ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับถ้าใครจะเอาต่ำกว่าห้าร้อยนะครับผม โอเคครับผมยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ